อ่ะมายโบจ๋า
ครับ
ครั้งที่สามแล้วกับ fan meet กับของฟาร์มเฮาส์เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ เป็นไงบ้างดีใจดีใจทุกครั้งที่ได้เจอแฟนๆ
อืม
แล้วก็มากับฟาร์มเฮาส์ก็จริง ๆ มันทำให้รู้ว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็ว แต่ช่วงเวลาที่มันผ่านไปปีกว่าๆเนี่ยมันเป็นเวลาที่มีคุณค่าและมีความสุขกับกับฟาร์มเฮาส์กับแฟนๆกับพี่ๆด้วยทุกคนเพราะเราเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกครับ
อาโปครั้งนี้มีความพิเศษอะไรบ้างลูก
มีความพิเศษที่เห็นทุกคนดูดีขึ้น
เออ
เอ้ยทำหน้าภูมิใจกันอะ
ปากปากปากหวานแล้วเราอ่ะ
นะ คือคือโปฟาร์มเฮาส์แล้วก็ทุกคนเนี่ยรวมถึงพี่ๆด้วยคือคือเหมือนแบบเหมือนเราโตมาพร้อมกันอะแล้วมันก็แบบเหมือนแบบพอมาจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่า มองย้อนกลับไปเฮ้ยจริงๆมันแค่ปีเดียวเองอะ
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกว่า ทุกคนดูมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ happy แล้วที่สำคัญทุกคนได้กินฟาร์มเฮาส์ในรสชาติใหม่ๆด้วย
อ่าช่วงระยะเวลาการเดินทางหนึ่งปีกับฟาร์มเฮาส์ในการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วมัน fulfill ขนาดไหนอะโป
ครับ จริงๆ ถ้าที่เห็นแฟนๆ ก็รู้สึกว่าแฟนๆเขามีความสุขมากขึ้นในทุกๆครั้งที่แบบเราได้เจอกัน ครั้งนี้ก็รอเจอทุกคนอยู่ นี่ไม่ได้เจอกันนานมาก ทุกคนก็ดูตื่นเต้น เราก็ตื่นเต้นด้วย
เออหมายว่าไงว่าไง
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ จริงๆเนี่ยข้างหลังเต็มเลยถ้าสมมติกล้อง
เออ
pan ได้เนาะคือคืออย่างนี้ผมรู้สึก happy ทุกครั้งที่เจอแฟนๆจริงๆ ครั้งแรกบางคนไม่ได้มา ครั้งที่สองบางคนก็ไม่ได้มา ครั้งนี้ก็ได้เจอคนหน้าใหม่ๆด้วยบางคนผมก็ไม่เคยเจอ แต่หลายๆคนเนี่ยเจอตลอดก็ขอบคุณที่มาหากันตลอดครับ
เออ
ไม่ได้เจอแฟนคลับมากี่เดือนแล้ว
ขอบคุณมากเลย
อะไรนะครับ
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอแฟนคลับมานานขนาดไหนแล้ว
จริงๆยังไม่นานมากเพราะเราเพิ่งไปเพิ่งไปที่ลาวเพิ่งไปล่าสุดมาครับก็ก็เจอจริง
อ๋อ
ๆ ที่ส่งสนามบินมารับสนามบินอ่าขาที่ไปฝรั่งเศสก็มี
ใช่
ก็น่ารักมาส่งด้วยครับ
ใช่ คือจริงๆก็ไม่ได้เจอกันไม่นานมาก แต่ว่าที่เจอกับฟาร์มเฮาส์เนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกัน ก็วันนี้ดีใจที่ทุกคนมาเจอกันอีกครั้ง
วันนี้จะเอาอะไรมา
น่ารัก
service เขาบ้าง
โอ้ยขนมปังอยู่แล้ว
เอาอะไรมาเสิร์ฟเขาบ้างความสุขเออเออ
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ทุกคนกินแล้วมีความสุขแน่นอนเรากินแต่เด็กใช่ไหม
เออ เออ
ใช่ต้องถามเขาด้วยว่าอยากได้อะไรบ้าง อยากให้
อืม
service ยังไง
อ่า เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะโปรยขนมปัง
ก็ก็ ไม่ไม่ใช่ปลา
อ๋อ
แฟนๆไม่ใช่ปลาใจเย็น
อ๋อโอเค
บนเวทีเราจะมีความพิเศษอะไรบ้างครั้งนี้อ่ะโอ้โห
ก็มีเราจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับขนมปัง
ครับ
ที่แบบว่าให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วขนมขนมปังมันสามารถทำแบบนี้ได้นะ โดยเฉพาะขนมปังฟาร์มเฮาส์อะไรอย่างเงี้ย อืม
อาจจะเป็นความเซอร์ไพรส์ที่แฟนคลับคาดไม่ถึงใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
มาย
ใช่ใช่
ใช่ เกือบไปแล้วครับ ใช่ครับ
วันนี้แอบมีเตรียมเพลงมาร้องให้ด้วย แต่ต้องดูว่าเพลงอะไร
อ่า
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 จะมีกิจกรรมร่วมกันไหมกับแฟนคลับบนเวที
มีมีมีแน่นอนครับ
นี่
มีแน่นอนเราไหนๆจะมีแฟนมีตด้วยกัน แล้วก็ต้องมี
ใช่
อ่าเดี๋ยวจะ
มีส่วนร่วมใกล้ๆกันหน่อยครับ
จะไปรอละอ่ะโอเคฝากกิจกรรมครั้งนี้ก่อนเลยค่ะสุดท้ายครับผม
ครับ ก็จริงๆฝากกิจกรรมฟาร์มเฮาส์ทุกครั้งด้วยครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็มีอะไรพิเศษกว่าครั้งอื่นที่ผ่านมา ก็อยากให้ทุกคน enjoy ไปด้วยกัน แล้วก็ตื่นเต้นมากตอนนี้ตื่นเต้นมากครับ
และที่สำคัญคือครั้งนี้พี่ไมค์หล่อขึ้นนี่
อ่า
เป็นแฟนต้องใจละลายแน่นอน
แล้วโคลาหล่อขึ้นไหม
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเขินเลย ก็ครับ
อาชมเปิดโอกาสให้ชมเต็งเชิญครับ
เออ
เต็มที่อ่ะ
ไอเรามันก็ว้าวุ่นเลย
เออว้าวุ่น
อ่าวาวุ่นเพราะ
ว้าวุ่นว่าแบบแล้วแบบมีแฟนๆถามแบบ เราจะปันใจให้คนอื่นไหม
อ่า
เออเราก็แบบ มีแต่แฟนๆแหละที่เรารู้สึกว่าเขาดูดีที่สุดในสายตาเราแล้ว
อ่า
เออเออเออ
เป็นไงครับ
อืมพี่เนี่ยว้าวุ่นตอนเนี้ย
เจ้า เจ้าเจ้าชู้เจ้าชู้ได้ที่ไหมฮะเจ้าชู้ได้ที่ไหม
ก็ก็วันนี้มีกิจกรรม
ครับ
ที่เซอร์ไพรส์กับแฟนๆด้วยขนมปังฟาร์มเฮาส์เนี่ยเยอะมากแล้วที่สำคัญก็อยากฝากติดตาม งานอะไรนะ งานเขาดาวงานเขาดาวของ Be On Cloud สิ้นปีรับรองว่าสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอนแล้ว
เธอเธอรีบฝากก่อนพี่ถามเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ให้พี่ถามก่อนเลยอ่ะ
อะไรนะโอ้ยแล้ว ปี ปีนี้คือมันมากแล้วเดี๋ยวโปจะไปโพสต์ในโซเชียลของโปว่าแบบอยากเห็นพวกเราทำอะไรแล้วอยากให้พวกเราแต่งชุดอะไรแล้วพวกคุณจะแต่งชุดอะไรมาอ่ามาเซิร์งกัน
อ่ะ ก่อนก่อนจะไปงานเขาดาวมางานที่ล่าสุดที่เราไปกันมาก่อนที่ปารีสยังไม่ได้คุยกันเลย
ครับ
ครับ
อ๋อโอเค
อ่ะกับ Dior ครับกับเป็น
ครับ
งานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
โอ้สนุกมาก
อืม
ต้องบอกว่า Dior ทุกทุกแฟชั่นโชว์ของ Dior ผมไปแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันสวยงามแล้วก็เป็นโชว์ที่ดีแต่รอบนี้ก็มีความพิเศษพ่วงเรื่องของ บี โอ เอฟ ไปด้วย
อ่า
ก็ต้องขอบคุณทาง Dior มากๆคือถ้าไม่มี Dior เราก็คงไม่ได้ไป บี โอ เอฟ เหมือนกันแล้วก็ขอบคุณบี
ใช่
โอ เอฟ เหมือนกันคือมันเป็นประสบการณ์ที่ดีของทั้งผมและอาโปและทีมงานที่เราได้ไปทำอะไรที่แบบ
ใช่
ใหม่ๆทำอะไรที่แบบสดชื่นสดชื่นในวงการแฟชั่นนะครับ
แล้วจริงๆก็จริงๆก็มี
แต่
จริงๆมีพี่ใหม่ด้วย
อ่ามีพี่ใหม่
แล้วต้องบอกว่าคือโปว่ามันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากอะที่เราในฐานะคนไทยอะเพราะว่า
อืม
เวลาเขาเขียนว่าแบบ เด็กพวกนี้แบบมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าภูมิใจนะที่แบบว่าครั้งหนึ่ง มันมันมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแบบไม่ว่าเราไปที่ไหนก็ตามไม่ว่าเป็น Dior หรือ บี โอ เอฟ หรืออะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจมาก
ครับ
กับตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่น ของ บี โอ เอฟ เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกเนี่ย
คือโปแบบ คือคือจริงโปบอกว่าโปชอบแฟชั่นแต่เด็ก ต่อให้แบบว่าแบบจะหยิบอะไรมาใส่ให้ตัวเงี้ยโปจะรู้สึกสนุกทุกครั้งจะรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ลองเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วพอจนวันเนี้ยแบบดีใจร่วมงานกับ Dior มันเลยแบบ ส่งผลให้ได้ไปเข้าใน บี โอ เอฟ อะไรเงี้ยแล้วตอนอยู่ บี โอ เอฟ ก็คิมโจนก็เป็นคนตัดเสื้อผ้าให้ด้วยแต่เขาเป็นดีไซเนอร์ของ Dior เนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่แบบ เงินมันไม่สามารถซื้อสิ่งนี้ได้ครับแล้วก็ดีใจที่ได้ไปกับพี่มายแล้วไปกับทีม Be On Cloud แล้วไปกับ Dior รู้สึกว่า เออมันแบบมันน่าจดจำอ่ะ
อืม
เราเราไม่รู้ว่ามันจะมีอีกไหมอ่ะแต่เราก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นเลย
ไม่กลายเป็นไอคอนและกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านอิทธิพลในความรู้สึกเราเป็นยังไงครับ
ครับ <coughs> ก็ดีใจจริงๆต้องบอกว่าเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว
อืม
คือแฟชั่นมันมีหลายแบบเนาะไม่ต้องบางทีก็เยอะบางทีก็น้อยคือแต่สุดท้ายแล้วทุกคนต้องแต่งตัวออกจากบ้านทุกคนอาจต้องคิดนิดนึงว่าเฮ้ยมันเหมาะไหมมันดีไหมหรือว่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองจริงๆการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแฟชั่นแล้วก็
ใช่
มีอิทธิพลที่เขาให้เกียรติเราก็ต้องบอกว่าเราก็ดีใจเพราะจริงๆแล้วเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่องง่ายๆที่ทำให้ทุกคนมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตครับเรา happy ครับ
มอง มองอนาคตแฟชั่นเรายังไงคะวงการแฟชั่นของเราคู่มองอนาคตกันยังไงวางแผนยังไง
อ๋ออนาคตยังไงในวงการแฟชั่นใช่ไหมครับ
ใช่ มองมองไว้ไหม
คือจริงๆก็จริงๆก็ น่าจะเดินไปกับ Dior ไปเรื่อยๆเราเราก็เติบโตไปพร้อมกันแล้วก็คิดว่าคือถ้าเกิดว่าวันนี้เราสามารถแบบ เรียกว่า มีอิทธิพลให้กับคนอื่นๆทั่วโลกได้คือผมรู้สึกว่า มันน่าเป็นสิ่งดีๆที่เราทำมาทำกันมาตลอดเงี้ยว่าแบบ เฮ้ยแค่แค่เรา happy กับการแต่งตัว คนที่เขาได้เห็นว่าเฮ้ยมันทำได้แล้วเขาลองทำดูแล้วเขาก็มีความสุขด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นการส่งความสุขเล็กๆที่มันน่าจะต่อยอดไปได้ครับ
วันครั้งนี้แฟนคลับให้กำลังใจเยอะไหมเวลาเดินไปมาก็แฟนคลับเรียกไม้อโปไม้อโปในความรู้สึกเราเป็นไง
โอ้ดีใจต้องขอบคุณความรู้สึกแรกผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกครั้งที่แบบแฟนๆทุกประเทศเลยเนาะที่ตอนนี้ด้วยที่ฝรั่งเศส ทุกทุกครั้งเราเราเหมือนได้รับ give and take เอ่อพลังงานดีๆที่ที่ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขไปด้วยกันคือถ้าไม่มีผู้รับไม่มีแฟนๆอ่ะผมก็คงทำงานไม่มีความสุข
อืม
นึกออกไหมครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
เราสร้างมูลค่าสื่อสูงด้วยค่ะ สูงมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกของเราล่ะ
ก็คือจริงๆต้องต้องขอบคุณแฟนๆนะขอบคุณแฟนๆมากๆที่แบบ เป็นพลังใจให้กันทั่วโลกเลยเพราะแบบว่าคืออย่างทุกๆครั้งที่เราไปงานอะไรพวกเนี้ย จริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเขา support อะเราคงไม่ได้มากันไกลขนาดนี้จริงๆครับ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
แม่สวยไป
แม่สวงกำลังจะมี fan meet World Tour
อ่าเป็นเป็นแฟนมีตครับครับ
รถทัวร์
จะได้เห็นอะไรบ้างคะแบบ กับแฟนๆต่างชาติจะได้เห็นอะไรบ้าง
ก็ คือมีอะไรพิเศษแหละคือตอนนี้ก็กำลังเตรียมอยู่ ครับ
เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างมายอ่ะลูกอ่ะที่จริง
<laughs>
เราจะต้องฝึกความจะต้องความเป็นไทยไปนำเสนอมากน้อยขนาดไหนในการที่จะพาแมนสวงไปเจอคนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
มีความเป็นไทยอยู่ในนั้นแน่นอนเพราะว่าคือแม้สูงเราพูดถึงความเป็นไทยเนาะ
ครับ อ่ะ
เราพยายาม คือแฟนคลับต่างชาติก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่มีโอกาสที่ได้ดูเราก็เดินทางไปหาเขาว่าเฮ้ยแมนสวงมันเป็นอย่างนี้นะเพราะจากตอนแรกที่เขาเคยดู
อ่า
KinnPorsche ไงแล้วแบบเขาได้ดูกันเยอะวันวันนี้เรามีหนังไทยอ่ะเราอยากบอกเขาว่าเฮ้ยความเป็นไทยเป็นแบบนี้นะอันนี้คือ
อ่า อ่า
ความเป็นบ้านเกิดของพวกเรานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามามา enjoy กัน
แฟนคลับจะได้เห็นอโปลำไหมคะ
ครับ ลำเหรอก็ถ้าเกิดว่ายอดสูงๆก็พร้อมอยู่แล้วฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมเลยเดี๋ยวเสร็จงานฟาร์มเฮาส์กลับไปซ้อมเลย
อย่างสี่ประเทศที่ไปอะค่ะต้องแบบแตกต่างกันไหมกับการแสดงหรือการที่เตรียมไปอะไรอย่างเงี้ย
จะไป
ก็มีบ้างครับ ก็อาจจะเป็น feel แบบว่า เราเอาวัฒนธรรมไทยไปไป blend กับของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าหลาย ๆ เมืองที่เราจะได้ไป เราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป ตอนที่เราไป
อืม
World Tour ครับ ครั้งนี้ก็น่าสนใจอยากจะเป็นแฟนที่นั่นมาก
ใช่
มาอยากเอาอะไรไปโชว์ฮะ
โอ้จริงๆผมก็อยากเอาเอาอะไรที่มันแบบที่บ้านเขาหาดูได้ยากไปโชว์ แล้วที่สำคัญมันก็ relate กับคือมันเกี่ยวเนื่องกับตัวแมนสรวงจริงๆด้วยความที่ว่าเราไปเป็น fan meet ไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเราก็อาจจะพยายามทำให้คอนเทนต์มันน่าสนใจมากที่สุดในในจำนวนคนที่เราไปได้ แต่ถ้ามีโอกาสในอนาคตเราก็จะทำให้แมนสรวงมันเต็มอิ่มขึ้นแล้วเอาไปให้เขาดูคืออย่างที่โปบอกไปคือจริงๆแล้วมีหลายๆคนแฟนๆต่างประเทศที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูแมนสรวงจริงๆเราก็จะเอาแก่นบางอย่างที่ไป
อืม
present ให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วแมนสรวงคืออะไรเห็นด้วยตาจากพวกเราครับ
นี
ครับ
่
<laughs> ประมาณนั้น
ครับ ก็รอดู เพราะว่าคือโปว่ามันมันมันเป็นความภูมิใจแหละ
ครับ
ที่มันเหมือนแบบเวลาที่เราไปงานแฟชั่น แล้วเขาแบบบอกว่าเฮ้ยเรามาจากประเทศไทย หรือแม้แต่วันนี้เราพาหนังไปด้วยอะไรเงี้ยให้มันไปหลาย ๆ ที่ในโลกเพราะว่าครั้งหนึ่งอ่ะมันน่าภูมิใจในฐานะคนไทย
ใช่ครับ
อัปเดตซีรีส์ที่จีนหน่อยค่ะซีรีส์หรือเป็นละครหรือเป็นอะไรอะคะ
คาดว่า คาดว่า <laughs> ถ้าจะเป็นซีรีส์หนังหรืออะไรสักอย่าง ก็ต้องรอก็ต้องรอติดตามเพราะว่าคือเหมือน plan ปีนี้มันมันมันกลายเป็นของหนังแมนสรวง
อืม
ใช่ครับ
ใช่เราก็เลยอาจจะขยับไปปีหน้า
อืม
ถ้าปีหน้าเราอาจจะเริ่มเริ่มมาทำงานกับทางจีน
แต่ว่าแต่ว่าได้ดูแน่นอน
โอ้
ครับ
ทางเรื่องของซีรีส์
ปีหน้า จริงๆปีหน้ามีโปรเจกต์เยอะโปรเจกต์เยอะมากไม่ใช่ไม่ใช่แค่กับทางจีนอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยที่กำลังทำ
อืม
year plan และที่ confirm แล้วก็ก็เยอะครับและที่ทำกำลังเตรียมไว้อยู่ก็เยอะไม่ใช่เกี่ยวกับการแสดงอย่างเดียวด้วยมันมีหลายอย่างมากก็ฝากติดตามครับ
แต่กับทางจีนนี่ต้องไปเป็นเดือนเลย
โอ้ถ้าถ้าไปก็นานใช่ครับ
โอ้นานนานนาน เพราะว่าเหมือนเราไปแบบ เหมือนเราไปอยู่ production ของเขาไปอยู่ร่วมกับนักแสดงของเขาอะไรเงี้ย
ครับ
อืมปิดท้ายค่ะปลายปีนี้ของงานงาน
ม่วนจอยค่ะม่วนจอย
อ่า
ม่วนจอย
ม่วนจอยของ Be On Cloud ยังไงคะ
ม่วนจอย
อ๋อ
ย้ายเต็มที่เลยค่ะ
ที่เป็น
คือ
ปีนี้จะมีความพิเศษยังไงจากปีที่แล้วแบบเออมัน
กระสือจริงเหรอ
success มากทุกคน happy มากอะไรเงี้ย
ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ support
เออ
คือจริงๆ คือต้องบอกว่ามันเหมือนแบบทั้งปีเราเจอกันเราส่งความสุขให้กันกับแฟนๆกับทุกๆคน
อืม
งั้นคือมันเหมือนพอมันมีงานสิ้นปีอะมันเหมือนเป็นการแบบรวบรวมความสุขทั้งปีที่เราต่างไปเจอมาและแชร์กันมา ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นหรือการทำกิจกรรมอะไรก็ตาม แต่ปีนี้ที่มันสนุกมันคือตรงที่ เราแชร์พูดคุยกันว่าเฮ้ยทุกคนอยากเห็นอะไรจากพวกเราอย่างเช่นพี่มายเขาก็อยากแบบเป็นกระหังเป็นกระสืออะไรอย่างเงี้ย เออหรือว่างั้น
อันนี้จริงใช่ไหม
นี่เนี่ยนี่จริงๆใช่ไหม
ไม่คือเด็ก <coughs> คืออย่างนี้เราจริงๆเราเป็นคนชอบความความสุขอยู่แล้วเนาะเราชอบส่งต่อความสุขเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยไปงานกาชาดหรือแม้กระทั่งคนกรุงเทพอย่างเงี้ยเคยไปภูเขาทองนึกออกไหมเคยไปดูประเภทแบบที่เป็นเมียงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เออ
กระสือกระหังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยโอ้โหถ้ามันได้เป็นคงสนุกว่ะแฟนๆเห็นคงสนุกเพราะเขาไม่ได้เห็นแค่เราก็ต้องดูว่าน้องๆคนอื่นในทีมจะเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับมันก็มีอะไรลุ้นและที่สำคัญก็คือ เราก็ยังรออยู่ว่าแฟนๆอยากเห็นอะไรแล้วเราจะมา
ได้
adapt ให้ให้แบบ ให้งานมันดูแบบครบความสุขมากที่สุด
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราติดตามในโซเชียลเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งคำถามไปว่าอยากเห็นพวกเราใส่ชุดอะไรอยากอยากเห็นพวกเราร้องเพลงอะไรหรือเต้นแบบไหน
ตาม request เลยเหรอ
ครับ
อะไรฮะ
ได้ทุก request
โอ้ย
โอ้ถ้าทุก request น่าจะเขาดาวสักร้อยสองร้อยวัน
เราเราจะทำให้เต็มที่เพราะว่ามีสิทธิ์เหมือนกันนะจ๊ะ
แต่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 คือจริงๆตอนนี้ทางทีมเนี่ยมีเซตคนนะครับเพื่อสำหรับไว้ไว้ใช้คำผมก็คือเซตคนไว้สำหรับบริการแฟนๆ
ใช่
ว่ามีอะไรที่อยากเห็นอยากทำหรือมีปัญหาอะไรที่แบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็คือส่งมาทาง Be On Cloud ได้เลยทางทางทีมก็จะช่วยแบบ
ใช่
ช่วยช่วยคุยช่วยคิดแล้วก็มาปรึกษากันในทีมอีกทีหนึ่งคือเซตทีมใหม่ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าด้วยความที่พวกเราเป็นค่ายเล็ก
ครับ
แล้วแบบค่อยๆโตมา
ครับ
แล้วแล้วมันเลยเหมือนแบบมันจะมีความแบบดูแลแฟนคลับไม่ทั่วถึงแต่ณวันนี้อย่างที่พี่มายบอกเรามีหน่วยงานนี้แล้วขึ้นมาของ Be On Cloud งั้นอย่าน้อยใจนะเจ้าทุกคน
อ่าเจอกันแน่
เราจะดูแลทุกคนอย่างเต็มที่
อ่า
พร้อมดูปูเสือให้
อ่า
ถ้าถ้าหน่วยงานทำไม่ดีร้องเรียนมาได้นะครับ
อ่
ครับผม
ร้องเรียนมาได้นะ
า
ครับ <laughs>
อ่ะโอเคอะมาครับ
ทุกทาง
เอาฝากชวนเลยค่ะแฟนคลับมาร่วมมอจอยกันได้เลยฝากรายการนี้
มาเลยครับเขาดาวของ Be On Cloud ครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวซื้อบัตรกันได้เพราะตอนนี้ประประประกาศแล้วว่ามีราคาไหนบ้างครับผมรอมา
ครับ
enjoy ด้วยกันเตรียมเสื้อผ้ามาด้วยนะฮะ
ครับ ปีนี้สนุกแน่นอนครับสนุกไม่แพ้ปีก่อนแล้วก็มีความแตกต่างจากปีก่อนเยอะมากปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนแล้วเจอกัน
ใช่ วอร์มคอรอเลยอ่า
โอเคขอบคุณครับมาโ
ครับ โอ
ขอบคุณ
ป
เคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ